สวัสดีครับผมอยู่ในที่ RRsuperbike ฮะอันนี้เราอยู่ค่ายคาวาซากิฮะเป็นเจ้า Ninja400 ฮะอันนี้จะเป็นลายสีขาวดำแล้วก็แดงนะฮะ สวยๆเลยคันนี้กิบๆครับผม ของแต่งมีมานิดหน่อยนะฮะอันนี้ รถบ้านครับ <coughs> ยางหน้าหลังเหลือๆดอกเต็มๆ อ่ะไล่ของแต่งมานะหลักๆคันนี้เป็นรถบ้านนะเราก็เอามาจากส่งมาเป็นใส่ท่อเป็น slip-on ออกเป็นปลาย Akrapovic Shorty นะฮะสีดำนะเข้าตัวรถไปอันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องเขาขัดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะฮะ มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะโอเค โซ่เตยยังเหลือๆอยู่นะครับใช้งานได้อีกยาวอยู่นะ ครับผมเบาะกริปครับไม่มีขาดนะซ้ายขวาเอ้ยบนล่างโอเคเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่ 14,000 เองนะฮะก่อนส่งรถเราสวิตให้แล้วนะฮะเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นพวกน้ำมันเบรกนะของเหลวภายในเครื่องทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันคันนี้ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวลองเบิ้ลรอบสัก 5,000 ดูนะ รอบสูงๆด้วยครับ โอเคครับผมคันนี้ออกรถจบอยู่ที่ 20% อยู่ที่ประมาณ 12,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 นิดๆเดี๋ยวรายละเอียดแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับข้างบนเนาะโอเคท่านใดสนใจนะติดต่อทางเพจ RRsuperbike หรือเซียขายอยู่ได้เลยนะครับผมอันนี้ได้ไปกิฟต์ครับรถบ้านนะยางหน้าหลังเหลือๆท่อเดิมมีให้นะ กระจกมีให้ด้วยโอเคครับผมฝากเจ้า Kawasaki Ninja400 คันนี้ด้วยครับผม